เรื่องของการติดตามและประเมินผล คำว่าระบบการติดตามและประเมินผลคำแรกเนี่ยคำว่าตัวระบบเนี่ย วันที่ผมอ่านกฎหมายตัวนี้ผมต้องกลับขึ้นไปถามพี่เอกเหมือนกันนะครับท่านผู้อำนวยการกองกฎหมายนะครับพี่เอกสิทธิ์นะครับวันที่เรามานั่งบอกพี่เอกครับคำระบบการติดตามและประเมินผลนะมันคืออะไร กระทั่งเราเป็นคนงบประมาณนะ ผม ไม่ได้คลุกคลีกับกองประเมินผลมากนะ พอเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำกองสิ่งที่ก็ต้อง ดูกลับมาก็เหมือนกันคือเราต้องไปดูตัวกฎหมายก่อนว่า ตัวระบบเนี่ยมันคืออะไรอ่ะพี่ระบบมันคือ IT ป่ะเช่นระบบ e-budgeting ระบบ รายงานและติดตามประเมินผลระบบ bb EV อะไรเงี้ยครับมันคือระบบ IT ป่ะพี่อะไรเงี้ยพี่บอกไม่ใช่ ระบบมันก็คือกระบวนการ นะครับเราก็เลยบอกอ๋อเราก็เพิ่งถึงบางอ้อเหมือนกันว่าเนื่องจากว่าในตัว มาตรา 46 นะครับในเอกสารเนี่ยเขากำหนดบอกว่าให้ผู้อำนวยการเนี่ยนะครับก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเนี่ยจัดวางระบบติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนการปฏิบัติงานและแผนการจ่ายงบประมาณประกอบด้วยการติดตามประเมินผลก่อน การจ่ายระหว่างการใช้จ่ายงบประมาณและก็ภายหลังการใช้จ่ายงบประมาณ ไอ้เหตุผลตรงนี้เนี่ยแหละฮะตามกฎหมายมาตรา 46 เนี่ย เราก็เลยจะต้องออกเขาเรียกว่า เหมือนกับระเบียบ นะครับมันเป็นกระบวนการและก็ขั้นตอนในเรื่องของการติดตามและประเมินผล แต่ wording คำนี้ที่เราใช้เนี่ยนะครับ keyword ของมันก็คือระบบการติดตามและประเมินผล ให้เข้าใจตรงกันว่าเมื่อพูดถึงคำว่าระบบการติดตามและประเมินผลนั้นเนี่ยนะครับมันคือกระบวนการวิธีการและขั้นตอนในการติดตามและประเมินผล นะครับแล้วก็ในการรายงานเมื่อกี้ที่ผมได้นำเรียนนะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับก็คือพี่ๆดูแล้วกันนะฮะที่มาตรา 50 นะครับมาตรา 50 เนี่ยเรา จะต้องรายงานผลการใช้จ่ายณสิ้นปีงบประมาณนะครับ ภายใน 45 วันนะครับอันนี้คือหน่วยรับงบประมาณรายงานมาก่อนนะครับแล้วก็ตัวสำนักงานเนี่ยเมื่อรวบรวมรายงานภายใน 45 วันแล้วเนี่ยอีก 45 วันเนี่ยเราจะดำเนินการที่เรียกว่าประมวลผลแล้วก็นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งในปีงบประมาณ 63 เนี่ยนะครับเรารายงานไปเรียบร้อยแล้วเราทำเสร็จภายใน 60 วันนะครับก็คือภายใน 90 แล้วแหละเราทำเสร็จ2 เดือนเราใช้เวลา 2 เดือนในการดำเนินงานนะครับตามหัวเรือพอสมควรนะครับมาตรา 51 นะครับการรายงานการโอนงบประมาณรายจ่ายงบกลางนะครับคำว่างบกลางเนี่ยเรามีงบกลางเช่น งบกลางรายการ เสด็จพระราชดำเนิน เรามีงบกลาง เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเรามีงบกลางรายการเงินสำรองจ่าย ปี65 64โทษครับเรามีงบกลางโควิด เรามีงบกลาง ค่ารักษาพยาบาลรายการพวกนี้นะ งบกลางพวกนี้นะครับค่าคงค่าเคอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเรามีการโอนข้ามระหว่างรายการ เราต้องรายงานการรายงานนั้นเนี่ย ไม่ได้สุดที่ครม.นะครับ การโอนนั้นเนี่ยไปสุดที่สภา นะครับ มาตรา 51 เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงก็คือว่าเมื่อเวลาไปสภาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ เราจะต้องถูกซักถามเนี่ยนะครับก็คือในฝั่งของสสนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราก็เข้าสวมาตามมาตรา 51 นะครับคือมันไป ทั้งตัวสภาล่างแล้วก็สภาบน อันนี้เราต้องรายงานผ่านรัฐมนตรีนะครับขึ้นไปที่สสและสวตามมาตรา 51 นะครับแล้วนอกจากรายจ่ายงบกลางที่โอนข้ามรายการแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของรายจ่ายบูรณาการ ถ้าเรามีการข้ามหน่วยงานกันบูรณาการข้ามหน่วยงานได้ถูกต้องไหมครับ ถ้ามีการโอนรายจ่ายบูรณาการนะครับข้ามหน่วยงานเมื่อไหร่ อันนี้เราต้องรายงานต่อรัฐมนตรี แล้วก็รายงานต่อสภา นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ รายจ่ายบุคลากรก็คือแผนงานบุคลากรภาครัฐนะครับแผนนี้มันจะโอนข้ามหน่วยงานได้แต่บังเอิญว่าของพี่ๆเนี่ยไม่มี นะครับก็คือทางจังหวัดและกลุ่มจังหวัดไม่มีเรื่องนี้ นะครับถ้ามีบูรณาการ นะครับแล้วก็มีเรื่องงบกลางแล้วก็มีแผนบุคลากรภาครัฐเมื่อไหร่นะครับ3ตัวนี้นะครับถ้ามีการดำเนินการ ทางผมนะครับจะเป็นคนรวบรวมนะครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับทางกอง OM นะครับกองบริหาร นะครับแล้วก็กองประเมินผล2นะครับที่เขาจะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็น focal point ในการที่จะต้อง รวบรวม report ในแต่ละเรื่องกองประเมินผล1จะทำหน้าที่ในการรวบรวมและนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ นะครับอันนี้ทุกๆปีเป็นวงรอบนะครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน นะครับ ผมขออนุญาตไปที่ว51นะครับว51คืออะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า มาตรา47เนี่ยเราบอกว่าให้หน่วยรับงบประมาณเนี่ย จะนะครับให้มีระบบการติดตามและประเมินผลภายในหน่วยรับงบประมาณ จริงๆกฎหมายข้อนี้ผมไม่ได้กังวลเท่าไหร่ก็คือหน่วยรับงบประมาณปกติเนี่ยก็จะมีระบบการติดตามแล้วก็ประเมินผลภายในหน่วยรับงบประมาณอยู่แล้ว นะครับอันนี้มีทุกหน่วยนะครับมันก็ set up มาตั้งแต่ในช่วงที่เราเริ่มทำ หลังจากที่พรบ ปลายพรบวิธีการงบประมาณ02นะครับ ในเรื่องของการติดตามแล้วก็การประเมินผลเนี่ยนะครับของแต่ละหน่วยรับงบประมาณตอนนั้นเนี่ยมีเยอะอยู่ละเหตุผลก็เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยเรามีคำว่าพรบโอน นะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงนั้นจะมีการ set up ในเรื่องของการ monitoring ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็หมายความว่า ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมากขึ้นนะครับผ่านระบบ bb EV ผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยจะใช้ ประกอบร่วมกันนะครับมันก็เลยทำให้เราก็เลยต้องเรียนตัวหลักเกณฑ์วิธีการเนี่ยตามว51ออกไป นะครับต้องเรียนก่อน สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่าว6นะครับถามว่าว6คืออะไร นะครับว6ตัวนี้แหละเป็นตัวคัมภีร์ของกองวิเคราะห์นะครับก็คือกองจัดทำนะครับแล้วก็รวมถึงพี่ๆเขตพื้นที่ว่า ถามว่าสมมติว่าเราจะดูเรื่องของทำความเข้าใจเรื่องระบบติดตามดูจากไหนเพราะก็ต้องบอกว่าว6ครับพี่นะครับว6เนี่ยนะครับ อย่างที่เรียนนะมาตรา46นะฮะ ให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยจัดวางระบบ ติดตามและประเมินผลระบบการติดตาม เราก็เลยต้องออกไอตัวระบบตัวนี้มา เอกสารจะเป็น ปึกเหมือนระเบียบ นะครับสาระสำคัญในนั้นเนี่ยนะครับมันจะพูดถึงในเรื่องของการวัดผลสัมฤทธิ์นะครับหรือประโยชน์ที่จะได้รับ นะครับ ผมขีดเส้นใต้ตัวนี้เอาไว้ แล้วเวลาผมพูดในทุกเวทีเนี่ยนะครับผมเน้นหนักมากๆครับว่า ระบบการติดตามเน้นที่เรื่องของการวัดผลสัมฤทธิ์หรือ กฎหมายเนี่ยถ้าเขาเขียนในหมวดของการจัดทำ จะเขียนคำว่าผลวัดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่จะได้รับและนะครับ แต่ถ้าไม่อยู่ในโหมดหรือในหมวดนะครับผมจะชอบใช้คำว่าโหมดนะครับโหมดการติดตามและประเมินผลเมื่อไหร่นะครับ คำว่าและจะเปลี่ยนเป็นหรือ ในพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับว่า ถ้าในช่วงจัดทำเมื่อไหร่ จะใช้คำว่าและ คุณจะต้องเขียนผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่จะได้รับ ในเอกสารงบประมาณ ที่คือ the point นะครับ แต่ในเรื่องของการติดตามและประเมินผลเมื่อไหร่ปุ๊บจะเปลี่ยนคำว่าและตัวนั้นเนี่ยเป็นคำว่าหรือ ผมก็เลยจะชอบพูดว่า เวลาเราจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีอะครับ กว่าจังหวัด จะเริ่มกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเอางี้นะฮะ กว่าจะเซ็นสัญญาหมดปีงบประมาณ และเงินก็กัน แล้วก็เบิกจ่ายตามงวดงาน แต่เวลาเรารายงานเนี่ยนะครับเวลาเรารายงานกันเนี่ยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการรายงาน พี่สังเกตดูไหมครับว่า เพราะผมเนี่ยไปบำรุงก่อสร้างปรับปรุงถนน ยังไม่ได้ปรับปรุงเลยเพิ่งเซ็นสัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลสัมฤทธิ์มันยังไม่เกิด นะครับ ผมก็พยายามจะบอกพี่ๆว่า ที่ในกฎหมายมันเขียนว่าหรือประโยชน์ที่จะได้รับ ผมส่วนใหญ่จะพยายามบอกว่าให้ report โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเนี่ยนะครับ ผมจะ remind ทุกครั้งว่าพี่ อย่าดูคำแรกให้ไปดูคำหลัง หรือประโยชน์ที่จะได้รับ กฎหมายเขียนไว้2ตัวผลสัมฤทธิ์หรือประโยชน์ที่จะได้รับ ผมอยากให้ เวลารายงานเรื่องผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะครับอย่าติดคำว่าผลสัมฤทธิ์อย่างเดียว สร้อยสุดท้ายนะคือหรือประโยชน์ที่จะได้รับตรงนี้สำคัญมาก ถ้าคิดว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับมันก็คือประโยชน์ที่จะได้รับนั่นแหละ ใช้คำนี้มันจะทอนลงมา โดยเฉพาะโครงการของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด เพราะมันเป็นตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับถามว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในระบบติดตามแน่นอนว่าใน paper ระบบติดตามเนี่ยนะครับที่ท่านมีการได้ลงนามไปเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณช่วงเดือนตุลา ปี 62นะครับท่านมีการได้ลงนามตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็เวียนเผยแพร่นะครับไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา QR code ไปตอนหลังซึ่งผมรู้สึกผมจะส่งมาให้แล้วนะครับท่านลงนามไปนานแล้วนะครับเราพยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้กันมาพอสมควรแล้วนะครับมันจะมีคำว่าก่อนระหว่างภายหลังแค่นี้นะครับในนั้นมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราลงไปดูกัน เรามาดูในเรื่องของความสำคัญของระบบการติดตาม นะครับ ก็ต้องเรียนว่า ใน item ที่2นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันก็คืองบหน่วยรับงบประมาณนะครับที่เป็นหน่วยรับงบประมาณปกติ คำว่าและหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพคำว่าเจ้าภาพคือแผนงานบูรณาการ นะครับก็คือฟังก์ชันกับ agenda นะครับ จะต้องจัดให้มีระบบการติดตามและประเมินผลอันนี้คือสาระสำคัญของตัวระบบการติดตามและประเมินผลที่ผมได้นำเรียนนะครับก็ ถามว่าติดตามและประเมินผลเนี่ยตามอะไรก็ตามแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณเราใช้แผนเป็นตัวนำในการวางแผน นะครับและเราก็เอาแผนนั้นเป็นตัวตั้งแล้วก็ report นะครับตามขั้นตอนของแผน นะครับในสาระสำคัญอีกตัวหนึ่งของระบบติดตามนะครับ เรามีคณะกรรมการลูกหนึ่งนะครับเรามีหน่วยงานภายนอกเนี่ยแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะครับ แล้วก็มีท่านผู้อำนวยการจะมอบท่านรองผู้อำนวยการที่ดูแลสายของประเมินนะครับเป็นประธาน นะครับเราก็จะนำเรียนในเรื่องของตัว report ต่างๆข้อปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับรวมถึงมีเรื่องของข้อแนะนำที่ทางคณะกรรมการเนี่ยนะครับจะมีต่อสำนักงบประมาณเพื่อไปพัฒนาหรือปรับปรุงในเรื่องของการติดตามและประเมินผล นะครับเรามีรูปสมการนะครับซึ่งเดี๋ยวประมาณเดือนมกราเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกันปกติเราจะประชุมกันปีหนึ่งประมาณ4ครั้ง 3-4 ครั้งประมาณนี้ นะครับ การติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผนที่เรียนครับเราใช้แผนเป็นตัวนำแล้วก็เราตามก็ตามแผนนั่นแหละนะครับเราก็จะมีระบบเมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามี BBEV กับ BBL นะครับตรงนี้ในระบบการติดตามก็จะระบุเอาไว้ว่าวิธีการขั้นตอนเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยมันพูดถึงในเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับ เราจะมาดูถึงคำว่านิยามศัพท์นะครับ เอาเป็นว่า นิยามศัพท์นั้นนะผมพยายามย่อยไอ้ paper หนาๆนะครับย่อยมาให้ดูว่าก่อนเนี่ย นะครับกองจัดทำ นะครับจะต้องทำอะไรบ้างนะครับพี่ๆในเขตเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแน่นอนว่าก่อนการจะทำนี้ผมเรียนแล้วนะครับว่า เราจะดู report ของปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับก็คือในเรื่องของความสามารถในการใช้จ่าย ความสามารถในการก่อหนี้ นะครับความพร้อมหรือศักยภาพต่างๆในการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเสี่ยง ก่อนที่เราจะทำ budget ปี65เนี่ย65เลยนะครับเราได้มีหนังสือออกไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ให้ไปทำเรื่องของ PART นะครับ PART เนี่ยเราลดระดับลงมาค่อนข้างเยอะให้หน่วยรับงบประมาณเนี่ยนะครับรายงานเข้ามา ง่ายๆวัดตัวเอง นะครับกฎหมายเราเปลี่ยนนะครับดังนั้นเนี่ยการวัดในเชิงของ efficiency ของหน่วยงานเนี่ยเขาต้องวัดตัวเองและส่ง report กลับมาที่เรา ในเรื่องความเสี่ยง เราส่วนใหญ่ผมจะให้ความสำคัญกับรายการที่มีวงเงินสูง นะครับเราก็เลยออกกติกาไว้ว่ารายการที่มันมีงบประมาณเกินกว่า100ผมจะไม่ผิดนะครับ เกินกว่า100เนี่ยเราให้จัดทำความเสี่ยงในแต่ละโครงการมาด้วย จังหวัดผมไม่ค่อยห่วงเพราะไม่ค่อยมีโครงการใหญ่ๆนะครับมันก็เลยไม่จะต้องทำเรื่องของ report ความเสี่ยงมานะครับอันนี้เราจะต้องดำเนินการก่อนการจัดสรรงบประมาณคือในขั้นตอนของการทบทวนต่างๆอันนี้จะอยู่ในกระบวนการก่อนการจัดทำนะครับ แล้วก็ในส่วนของการติดตามนะครับระหว่างการใช้จ่ายนะครับ วันนี้ 16 ธันวานะครับเราอยู่ในห่วงไตรมาส 1ท้ายๆละ เดี๋ยวทางกองประเมินผลเนี่ยนะครับ ก็จะต้องให้ท่านเนี่ยรายงาน report มาว่าไอ้ที่ท่านวางแผนไว้ว่าท่านจะก่อหนี้ให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับในช่วงไตรมาสที่1เนี่ย ตกลงเนี่ย ตอนนี้ไปถึงไหนละ เดี๋ยวเราจะเริ่มให้ท่าน report แล้ว นะครับ ก็ อันเนี้ยเพื่ออะไร อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้วางแผนได้ว่าไตรมาสหนึ่งติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครับ จะได้ทราบว่าตอนนี้ปัญหามันคืออะไรอุปสรรคมันคืออะไร นะครับแล้วก็ นำมาซึ่งอะไรนำมาซึ่งการปรับปรุงแผน เช่นในตอนทำ budget 64เราทำก่อนหน้าต้องปีนึง ตอนที่เราทำ budget นั้นเนี่ย บังเอิญว่าผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ ผลกระทบนะครับ มันยังไม่ส่งผล ตอนเราทำ budget เราก็เลยทำ budget เป็นโครงการแบบนี้ นะครับ แต่พอมานับเป็นปีปัจจุบัน สถานการณ์โควิดมีผลกระทบกับชุมชน แล้วมันมีผลทำให้เขาเกิด การว่างงาน จังหวัดนะครับ เป็นหน่วยรับงบประมาณที่อยู่กับประชาชนในพื้นที่ อาจจะต้องมีการปรับปรุงแผน ให้สอดคล้องกับ บริบท ผมใช้คำว่าบริบท บริบทก็คือสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับแล้วก็มอง forecast ไปข้างหน้า อีกสัก2ไตรมาสนะครับว่าถ้า โครงการในลำดับที่ตอนแรกในปี 64 เราคิดว่ามันสำคัญในขั้นของการวางแผน แล้วเราบอกว่า มีปัญหาของประชาชนในพื้นที่เนี่ย นะครับเราอาจจะต้องปรับแผนเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือกับประชาชนโดยตรง ดังนั้นเนี่ยในขั้นตอนระหว่างเนี่ยนะครับ มันจะมองถึงในเรื่องของการปรับปรุงแผน ได้ที่ผ่านมาปี 63 เนี่ยเรามีการปรับปรุงใหญ่นะครับ เราทำเรื่องเข้าครม.นะครับก็คือว่าในขณะที่มีสถานการณ์โควิด -19 แล้วเรามีเรื่องภัยแล้งด้วยแล้วเรามีเรื่องน้ำท่วมด้วย ในกลางปี 63 เนี่ย เราได้เสนอในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการ ปรับแผน นะครับเป็นปีแรกที่เราต้องทำมาตรการในเรื่องของการปรับแผน นะครับ ทำไมต้องปรับแผน เดิมเนี่ย พี่ๆน้องๆในพื้นที่เนี่ย รับผิดชอบงบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด เดิมเนี่ยมีการจัดงาน ประเพณีต่างๆจัดอีเวนต์นู่นนี่นั่นในปี 63 พอมีสถานการณ์โควิดล็อกดาวน์ไม่ต้องไปไหนกันเลย มันก็ไม่ได้จัด ไอ้ที่พวกเราเดินทางที่ผมมีแผนกองประเมินผลเนี่ยมีแผนเดินสายไปพบกับพี่ๆทั่วประเทศเลยนะครับ17 เขต นะครับผมไม่ไปไหนเลยเงินก็ไม่ได้ใช้ นะครับเรามีเดินทางไปต่างประเทศ นะครับของจังหวัดก็มีนู่นนี่นั่นอะไรก็เราก็ไม่ได้ใช้ ขนาดเราจะเดินทางข้ามจังหวัดไปประชุมกันเราก็ไม่ได้ไปค่าบินไม่ได้จ่าย นะครับเงินพวกนี้มันหมดความจำเป็น หมดความจำเป็นนะครับหมายความว่า ไม่ได้รู้วัตถุประสงค์หรือเหลือจ่ายนะครับมันหมดความจำเป็น ปี63เนี่ยมันก็เลยมีกระบวนการเรื่องของการปรับแผน อันนี้ชัดเจนมาก ปรับแผนตัวเนื้องาน นะครับมีเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้พี่ๆดูก็มีการปรับแผนของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดก็มีดำเนินการนะครับแล้วก็ซีเรียสเลยก็คือว่าในปี63เนี่ย ถ้าจะบอกว่าจังหวัดนู่นนี่นั่นทำล่าช้าอะไรทำให้ผลการใช้จ่าย ผมก็จะบอกครม.ไว้ว่า จังหวัดที่เขาช้าเขาไม่ได้อะไรนะครับเขามีปัญหา เรื่องของกระบวนการจัดซื้อจ้างนะครับเขาก็ติดสถานการณ์โควิดเหมือนกัน นะครับเขาก็ต้อง ไปดูแลประชาชนกระบวนการในขั้นตอนก็ช้าลงทำให้กระบวนการซื้อจ้างก็ช้า ผลทำให้การใช้จ่ายก็ต่ำนะครับเราไม่ได้ลงโทษนะครับเราต้องเรียนว่าการที่เรา monitoring เนี่ยมันทำให้เรา มีเขาเรียกว่ามีข้อมูลหรือข้อเท็จจริง ที่จะไปอธิบายหรือชี้แจงว่าทำไม efficiency ของเรามันต่ำจังในเรื่องของการดำเนินงานไม่เป็นไปตามแผน เบิกจ่ายก็ไม่ได้เงินพับก็เยอะ มันเพราะอะไร เหตุผลเหล่านี้แหละระหว่างกลางทางที่เราเก็บนี่แหละมันมาเป็นตัวช่วยพี่ๆ เช่นเดิมเนี่ยจังหวัดเนี้ยแทบจะไม่ต้องได้รับงบประมาณเลยเพราะว่าหนึ่งเบิกจ่ายก็ต่ำ เงินพับก็เยอะ การดำเนินงานไม่ไปตามแผน เพราะฉะนั้นปีนี้คุณจะได้งบประมาณแค่ 20% จากปี 64 สมมตินะครับ 65 ตั้งที่ 20% พอละจบมันคงไม่ใช่ฮะ ถูกไหมครับเราก็เลยพยายามบอกว่าไอ้ตัวระหว่างนี่แหละมันมีความสำคัญมากๆอย่าทิ้งมันนะครับ มันมีเหตุผลที่พี่ๆเขียนมาใน report ผมนั่งอ่านแล้วผมก็แบบ ตอที่เราทกเมินเนี่ยฉุกคิดแล้วเราก็เวียนให้พี่ๆเนี่ย เมินมันมีประโยชน์มากๆเลย ผมก็เลยนำมาเดี๋ยวเราจะมานำพูดคุยกันในตอน session หลังๆนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไร นะครับในเรื่องของการติดตามและประเมินผลภายหลัง นะครับในกรอบสุดท้าย ตัวนี้นะครับ มันก็คือการรายงานความสำเร็จของการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงบประมาณตามแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายที่ผมอธิบายสั้นๆแค่นี้คือว่าเรายึด BBEV เรายึด BBL ในนี้จะมีการวางแผนงานแผนเงิน efficiency คุณดีหมายความว่าแผนงานคุณเป๊ะ แผนเงินคุณเป๊ะนะครับนั่นแหละคือในเรื่องของ efficiency นะครับแต่ถ้าคุณไม่เป๊ะภายหลังนั้นน่ะมันก็จะมาจากไอ้ตัวระหว่างนี่แหละว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เนี่ยตัวนี้นะครับมันเกิดปัญหาอะไรตัวระหว่างมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมันก็ส่งผลว่าทำให้ภายหลัง efficiency มันไม่ดี ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับขออนุญาตไปต่อ